ได้แล้วครับ หนูนาวันนี้มากกหนูนาได้หนึ่งตัวแล้ว
ไม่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 
ไม่ไม่โอ้
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
วันนี้
วันนี้ครับเราจะไปหาหนู
Kiatnamkin ครับ
น้ำในใบบอนยังแน่นอนก็ใจเจ้า เหตุที่เฮานั้นเคียงไปไกล ปวด
ลงแล้วฮอดอยู่บ่ โอ้ยออกทางนี้นะบ่
เออยัด
นี่บ่
เออ
ใช่ใช่ เออโอ้โอ้ตกตกตก ตัวเดียวว่ะ
ได้แล้วครับหนูนาวันนี้มากกหนูนาได้หนึ่งตัวแล้ว ได้หนึ่งตัวแล้วครับ
โอ้
เราเดี๋ยวจะมีตัวสองตัวสามตามมาว่างั้น
อันนี้หนูหยังหนูหยังอันนี้
หนูพุกครับ
หนูพุก
ครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันพุกถึงได้ไง
วันนี้ โอ้แตกไปเลยบ่ ไปเลยผลประกอบการวันนี้ หมดค่าเครื่องไม้เครื่องมือไปกี่พัน
พอได้แก้พอได้ปลอบใจอยู่
ไม่ได้ว่าใจตัวหนึ่ง โอ้ว่าไงครับนายพัน วันนี้ประสบผลสำเร็จไหม
ไม่ครับผมเสียใจมากเลยวันนี้ ทำงานกันไม่ได้เลยครับเพราะว่า ทีมงานมีแต่ อะไรจะว่ายังไงครับมีแต่คน เมามันเลยไม่ขาดครับ ยิ้มไม่ขาดวันนี้
สงสัยวันนี้ได้แจ้วครับแจ้วหนูสู้กันกิน การกิน กินบุ้ย
หนูตัว ลำนี้เที่ยได้กินพ่อกันมาเลย
เดี๋ยวเจอกันครับ ช่อง Kiatnamkin ตัวนี้จะทำอะไรกัน นี้นะครับตอนนี้
แจ้ว
เจอกันเลย
เฮ้ยอยากกินตัวนี้เลย
แจ้ว
เจ้ว ที่พ่อกินอยู่อ่ะ
พระเจ้าจอร์จ มาไม่เคยเกี่ยวนะครับเดี๋ยวเจอกันครับตอนเย็นนี้ช่อง Kiatnamkin ฝากไลค์ subscribe ตามด้วยนะครับ มากมายเลย
ปลาพื้นบ่
ครับปลาพื้น มาทีละ โอ้ ลุงไง
โอ้ตัวกระลกง่ายอยู่เนาะใส่สูทนี่ก็ได้ ใครลกทันเด้
ลุกง่ายเลยบ่สวย
โอ้หมายถึงว่า ความสวยกินได้เนาะคุณมือนี่
ส่วนมากตอนนี้ทุกวันนี้เขากินแต่สวยครับถ้าไม่สวยอ่ะ
บ่ายโมง
บ่ายโมง หลักสิบล้อต้องรอบ่ายโมงนั่นแหละขอบคุณมากมายเลยนะวันนี้ไอ้ทีมงาน Kiatnamkin ไปหาหนูมาครับได้หนูหนึ่งตัวโอ้สุดยอดเลยครับไม่มีใครจะถอนขนเดี๋ยวผมจะถอนให้ครับ เดี๋ยวครับ เพราะผมถนัดถอนนะครับ ต้องต้มน้ำก็ได้
เอาไปตองว่างนี่พี่ใหญ่
นี่ก็บุจือเป็นมันเลย เป็นมันแล้ว
นั่นแหละ
มันบอก
อยู่ต่างประเทศไม่มีหนูกินหรอครับ
บ่มีแล้วมีอยู่แต่ไม่กินน้ำเขาได้
ทำไมอ่ะ
มันหายาก
เป็นสปาคุ้มครองหมดอิสราเอลนะ
โอ้หนูมีแต่หนูน้ำ เฮ็ดแล้วโคตรคือเม่นนี่
บอก แซ่บบ่ซะมัน
จากแล้วเขาบอกกิน
ค้นหาอุปกรณ์อยู่ มันค้นหาอุปกรณ์จะเชื่อ
เดี๋ยว
ไม่ได้คือมีหนูฮะ
เอาข้อง
ข่อยก็บ่ไปกูเมื่อเอานี่ไปไว้เขาอุ้ม เจ้ายากูพับเจอ โกหนูไปให้ไปเหี่ยวไว้จะคิดละ
ตอนนี้กำลังย่างหนูนะครับไม่ใช่ย่างเมีย
บ่มันถึงตอนทอนโคนนะตอนนี้เก็บรายละเอียดมันอยู่
ครับตอนนี้ช่วงเก็บรายละเอียดนะครับ
ตัวเดียวได้เลยล่ะ
ไม่
ไม่โอ้ย
<laughs>
ยังครับยังครับ
ต้องมีกินขิวคนๆจังนะคนหนู ขิวๆแต่บ่ขิวมือหรอก ก็ งานนี้งานผองครับบ่มีกินมือกระแสผือเก้า
ครับผม Kiatnamkin ไป
ล้างครับล้างล้างล้าง ล้างครับ
อันนี้นี่
ระวังท่านเลย
น้ำได้เนี่ยน้ำ ให้เรา
ครับตอนนี้บอกว่าไอ้ล้างๆอ่ะล้างหน่อยฮะ
ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดอย่างเฮ็ดไปเดี๋ยวเอารถไถออกมาแล้วเอาทางลงเรารถไถไปเอาไอ้ขอนไม้อยู่เฮือน
เราต้องดูนะครับอนาโตมีของ หนูอู้ฮอนมาที่แม่มึงเลย
อันนั้นมีเป็นอย่างวะ
สรีระและร่างกายของหนู
บ่
อันนี้จะเป็นพวกท้องพวกอะไรเนี่ยควานออกให้หมดเลยนะครับอุ้ยควาน <laughs> ไม่ได้นะควานหนึ่ง อาศัยมีดคม
ครับ สุดยอดเลยครับตอนนี้หมอนะครับหมอ
คุณนะ
ผ่าตัดเองเลย
ปิดเพลงหน่อยครับ
เบิร์ดไปเอาทางลงไปไปเอาขอนไม้พวกเราบ่ต้องไปอุ่นของเขาไป
ไปไหม
ไปเอาทางลงจากรถไถไป
อันนี้คือกระดูกส่วนอกของมันนะครับ
โอ้ยเอาถักไส้ไว้มันก็ขึ้นมาได้อยู่สุดยอดครับมันครับ
อร่อยนะ
ไม่ใช่หนูนะครับมัน
อะไรบ่
พี่ เขาบอกฮะ
ลงไป
จองด้วยขี้มันนะ
ยกเจือเลยยกเจือเลย
ไส้มันกับขี้มันจอง
บ่เป็น
ฮะนะ ค่อยอุตส่าห์นี่
เอาจัดครับ ขอบคุณครับสำหรับทีมงานของหมอแฟงนะครับ คุณหมอนะครับต้องการผ่าตัดว่างั้นจัดให้ครับ
โอ้แม่งเอ้ยเลือดแตกจนได้เลย
อะไร
ได้ตัวเดียวเนาะ แม่ง
Kiatnamkin ได้ตัวเดียวครับวันนี้
ตัวเขาเลี้ยงอย่างกินนี่
แมว
อ้อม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 
อ้อมบ่ซับบ่
วันนี้จะออมใส่ผักใส่ครับ
ซับซับ
พอบ่
พอ
คิดได้มันสิไหล
ครับผม
มองนี่สำคัญที่สุดเลยถ้าหนูเลี้ยงมันสิบ่แซ่บถ้าหนู
เห็นบ่มันจะเชื่อมกันเขาก็ต้องเบิ้งกันนี่เห็นบ่
เหมือนหมอผ่าตัดไส้เลยเนาะ
อืม
ครับผม
ถ้าเป็นนี่คนเขาสิตัดอย่างนี้เขาไม่ตัดแบบนั้น
ครับ
เขาตัดเป็นโลด
หมอทำเองครับอันนี้หมอฟันนะครับไม่เกี่ยวกัน
เราบีบเลยนี่ จ้างเขาบอกออก
อันนี้หมอฟันนะครับไม่เกี่ยวกับหมอเนี่ย
ถึงก็ต้องจ้างเลยเหรอครับ
ช่องนี้ครับเกียรติทำกิน ลองดูเลยครับ ว่าวันนี้เรามีการทำอะไรกิน
เราจะขน
อันนี้อ่ะ
โอ้สุดยอดเลยพวกนี้
สุดยอดครับ
มาเคย
ไปมัน
ได้กินพวกนี้สุดยอดเลยไส้อ่อนนะ
เขาก็แยกออกเป็นแบบนี้นะ
ตัวนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ
ผมจะพูดกี่คนแซ่บ
ของแซ่บของแซ่บ
หนูเนี่ยไปหาอยู่เร
โอ้ยบีบออกไปเลยนี่ถ้าคนมามักนี่เห็นบ่บีบขี้มันออก
กระทุ่งหน้ามัน
บีบมันออกเลยก็ได้ มันแล้วแต่คนมักนะ เอาอย่างไรบ้างนี่พาเยส
มากเขาไป
เราจะไปตัดเขียงหัว ตอนนี้เตี้ยงวันนี้
ลำไร พื้นบ้านไปเลย ล้างเอา เกี่ยงเขาใส่เนาะให้ดิซะ นี่ไหมตายนี่
ครับนี่นะครับ เปรมปรีปีดา ครับผมมานี่
ผักชี ผักไส้ผมยัง
ไส้เองไส้
แซ่บบ่เนาะ
แซ่บเลย
ลายผสมโพดพี่เดียก็ดีก็ใส่หมดเดียมันก็ใส่เด่นพุงมันก็ใส่ ทุกอย่างเอาซื่อ
แต่แซ่บดีน้อย คนอยู่ บัวขาวเขา
เดี๋ยวคุณใส่ก่อน คุณใส่ก่อน โอ้ดีอยู่
แซ่บน้อง
ข้าวใส่ห้าหมูสุก
แซ่บเลยแซ่บ
ยุงมกคนรู้ยุงมกคนรู้ ยุงมกคนรู้ ยุงมกขึ้นกูจะเอาคุณใส่
นี่บีดูครับ ลองเสียมบีดูมั้ง อะไร บีดู
เออบีหนู
เรากินบ้าง ขัดใจ ก็บ่ขมเลยนะ บ่ขม
ผมบอก
แงะซื้อ
ก็มันแงะ พอเราบอกจางหรือเค็มนะที่เอาหนูมาใส่
จริงวะเนี่ย
มีกบพี่ผมคน เชื่อแล้ว
จาง
จางเกลือมาลง เกลือน้ำปลาพอหรือเกลือวะ
พ่อครัวครับ ปลาใน ปลาแดกครับ เจนายใส่ปลาแดก หนูตัวเดียวเสียหมดคืน ขั้นตอนสุดท้ายคืออันนี้
เออ
นี่
อย่างสุดท้ายคือใส่ผักมันเลยก่อนนะ ชิมก่อนนี่ไปแต่กินหรือไม่ไปกิน
ลองชิมบ้างครับ เป็นตาจะบอก เค็ม
นี่
พอดี
ได้การ ได้การละ
ตัวยังฮ้อนนี่ เอาใส่ผัก
ผักไส้บุกมดลำไร
เอา <laughs> โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บโอ้ยสุดยอดเลย
สมปี น้ำน้อยไปได้นี่ครับวันนี้
กินวัดบ้านก็ได้ครับวันนี้ ครับปงนะครับพี่น้องครับปงนะครับ
ปงเลยสิบวชเลย
ครับผมสิบวชนะครับ
อมหนุนอมพักเนี่ย
แกงคั่วหนู ได้มาตัวเดียวนึงแกงคั่ว ใช่ผักอีหมผักหม ผักหมผักไส้เนี่ย
ได้บ่
ฮะ
เป็นบ่ โอเค
แซ่บผิงไฟพร้อมข้าแต่เหล้าวันนี้เหล้ามดวันนี้เห็นได้สะ ตายห้าได้นี่ แกหนาวจากโบ้งดีกว่า
ใหญ่อยู่ครับ
แซ่บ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 พี่น้องเอ้ยแซ่บ
กำบ่แซ่บ
บ่ได้ฮ้อนนะนี่
เบิ่ง
หนูไปหามื้อเว้นนี่โอ้ยสุดยอดเลยแซ่บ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 ผู้ใดว่าเฮ็ดว่าคือคักแท้วะ
ดำ
ปานไหนปานไหน
โอ้ยกุกไหนบ่
ปานไหน
ขนาดกุกในเฮ็ดหยังตำนี่เนาะ
ไฟคือดับซะ
สุดยอด
เตะเอา
นี่
บ่เตะนะโจ
แซ่บดี
บ่แซ่บบ่
แซ่บครับ
แต่ถ้าน้ำกินเฮาหมดมื้อนี้
กินตายอยู่มืดๆอ่ะ
ข้ายก็แซ่บเนาะ
โอ้ยแซ่บลองมากกว่า
แซ่บอี
โอ้โอ้ยสูตรหอนๆครับปะยังเดี๋ยวว่าบ้า
เพราะ
กินข้าวก่อนเฮาบัดนี้บ่ได้กินข้าวหมดมือเลย
เมียที่ให้ห้องตามแล้วบัด
เป็นหยังจึงให้ห้องตาม
มันแซ่บเนี่ย
บ่โอ้ย
ว่ายังไงครับ Kiatnamkin วันนี้แซ่บไหม
แซ่บดี
แซ่บดี
ยอมรับเลยสุดยอดเลย
แซ่บเนาะ
ไฮไลท์อยู่
ไฮไลท์บ่นี่โอ้ยแม่นบ่เนาะ
ไส้มัน
โอ้ไส้หนูโอ้ไส้หนูเป็นพกนะโอ้เอาไปนั่นเลยบ่
บอกไว้เลยครับ
บ่แซ่บ
วันนี้ผมกิน
หลังจากไปหามาทางมือแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกินข้าวแน่แนะนำพื้นวิถีชีวิตบ่ได้กินอ้างไผเด้อนี่มาเด้อมากินนำกันครับ
ครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ไม่ใช่หรอกยันเครื่อง
อื้อหือ
เดี๋ยวกินหลายบ่ได้อีกแบบนี้ต้องไปกินกับเมียเพราะคำว่ากินกับเมียเพราะเมียให้
อีก
บ่
ตัดไป
นี่แหละคนเมียครับผม
ว่าไป ค่อยว่าค่อยจากันไปแต่ละมื้อแต่ละเวน
โอ้เซฟอีก
ผัก
สุดยอดเลย
ผักไส้โอ้
เนี่ยมัน
ผักไส้มันวะ
มีทุกผัก
ผักไส้ได้ส่ง
ผักใส่ไรซุ้ง
เอาเยอะ
เอาเขาบ่ได้เว้าเอาอีกแล้ว
แม่นนึกว่ามัน
คมคู่ค่อยคมคู่ค่อยให้เสียงคมคู่
ตอนเล็กนึกว่าจาม
บ่
ไม่จาม เอาผมกู้ก้อนแม่นความเนี่ย
โอ้ก็แซ่บพอดีพอกินได้หนูโตสองโตก็ได้เขาท่าอยู่ได้ แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ดูครับ ทีมงานของเกียรติพากินเนี่ยสุดยอดเลยดูแล้ว
ครับครับ
เชิญเลยครับ วันนี้มี อ้าวภาษากลางเขาเรียกมะระนะครับนี่มะระเนี่ยมะระเนี่ย มะระขี้นก
ยอดมัน
ยอดมะระขี้นกครับแต่ ผมนี่ สุดยอดเลยครับผมกินยอดมันเลย ยอดมะระขี้นกนะครับคอยดูนะครับที่ผมจะกินนะ ทีมงานของ Kiatnamkin เด้อ คอยดู
แต่ละคนสุดยอดเลย
คอยดูนะครับผมจะกินเนี่ยโอ้ไม่รู้มันเจอยังไง เพราะ ส่วนมากนะครับ ไอ้เมียเขาหมากมันเนาะ หมากมันบ่ ไอ้ ไม่มีเราเลยกินยอดมันก่อนเรากินสุดยอดกันเลย
นี่กินต้นหนูนี่
มันจะพักเลย
บ้าก็มีอยู่ที่ศาล โอ้ยมันหลายตัวพ้นหาบ่เห็น
ต้นมะกรูดนี่
สุดยอดเลยครับ
อยู่สิคือมีอยู่คนดิ เต็มอันเนี้ยคนดิ
สุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอดบ่
กับมะระยังไงผมกินเนี่ย
เปิดช่องมาดิ
แต่ขอบคุณมากมายครับสำหรับทีมงานของ Kiatnamkin ว่างั้นโอ้
จะเปิดช่องกล้วยน้ำกินดูนี่
ไม่ครับ
คอยบ่บังอาจเจ้าดอกว่าติ ให้เจ้าเฮ็ดซาว่าติ
นี่ใช่ยังไง
ใช่หนูมั้ง หนูค่ะ
หนูค่ะ
ถ้าหนูครับเนี่ยบ่แม่นแบบนี้มันใส่น้อยก็ฮั่น
Kiatnamkin นะครับ Kiatnamkin เนี่ย
หนูค่ะ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ผู้ดียากกันกิน กำลังแซ่บกำลังนัวเลย
ญาติอีเลียบึ้งไง ขอสดบัววังไง
จัดไปครับ บัวขี่เข้ากับลูกกับเมียมือแรงเลยก็เดี๋ยวก็เจ็บขิงอีก นี่เขาก็จัดการนี่แหละบัวขี่เข้ากับลูกกับเมียนะ
เราบอกให้กินยางหรอ
บ่ แม่นบ่เนาะ
ผมคือบริกินแล้ว
บ่
จะไผ่สิจะไผ่
ไปกินที่หัวค่ำมาแล้วสิ คือยากแท้สะดอก
จะไผ่สิจะไผ่แล้ว มื้อแรงเขาขอสอกก้อน
บ่ ขอสอกก้อนเนาะยังไปกินยางเนาะ แม่นบ่เนาะสิบ่ได้ นอนรับป้าบ่
ซ้ำนี่ไปเสร็จนี่
นอน
นอนเวลานอนเพิ่น
นอนสบาย
ดีซ้อนตัวนั้นก็ตักขึ้นเนี่ยก็ซ้อนนะซ้อนอยู่ข้างนึงเอ้ยเนาะ ก็ให้นอนอยู่ใด
หมอแฟงบอก
อย่างคำไปหาหมอแป้งกับแม่นความ เหงาแท้
เนี่ยไปกินข้าวมาเลย ไม่บอก
แซ่บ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 
ถูกต้องแล้วเลยเรียกมือของมันเลย
เมื่อตัว
อ่ะคุณนับในเมืองบอก
เขาก็เก้ฮีไปคุณตัว
เงินเหรอ
กินแล้วเขาก็ได้
เลี้ยงกัน
เปิดตู้ไปตู้เปิด
แซ่บ ดิ เดี๋ยวเลย
แซ่บบ่ หิวข้าวหรือเปล่า
บ่
บ่หิวไหมวะ แสดงว่าคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บซะ คนนี้ด้วยครับเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะ แซ่บเพิ่นนี่เฮ็ดกับข้าว
หมอในบ่
เออ
หมอมันใน
คุณนายครับเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บครับ ผู้ใดสนใจเด้อยังโสดเด้อ เอาตลอดเพิ่นนี่บ่มีห่างจัดอย่างเดียวเพิ่นว่า
ยอดเลย กินอาหารเนาะ แซ่บกินแซ่บมึง เอาเลย ค่อยกินเดี๋ยวก่อน อิ่มแล้ว
ค่อยบ่ค่อยกินเลย
เข้าใจ บ่ค่อยกินนะ ได้กินหลายนะจนได้พัดเมียให้กับข้าวให้กินมื้อแรกพัดบ่กินนำเขาเขาว่าอยู่ให้นอนนำเลยยากอีกแล้ว
เป็นไรครับ ขอบคุณมากมายแหละ
พุ่นบนกองพุ่น
บ่ได้ถ่ายเด้ บ่ได้ถ่าย
แม่ ข้าวจ้ำปั้นเนี่ย เป็นยังไง
อย่าให้มันเปื่อยเด้อ อย่าให้มันเยื่อยเด้อปั้นเขา
มันเหนื่อยเด้อครับ ลองมึงพี่น้อง แซ่บเลย จักผู้ใดเฮ็ดเนี่ย แกงหยังครับนี่แกงหยังพี่ กินไปจนหมดแล้วผมยังบ่รู้เลยว่าแกงหยังนี่
จักเด้อ
ฮะ
ค่อยไปเฮ็ดเด้อ ทำแต่ในพุ่น